ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะแดดแจ่มแดดจ้าค่ะ อากาศยังมีหนาวอยู่อยู่นะคะ หนาวต้อนรับปีใหม่ค่ะ ค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากเหมือนเดิมค่ะ เป็นของค่ะเป็น ค่ะ เป็นผ้าราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ลายนาคีพื้นผ้าเป็นสีม่วงชมพูนะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ คุณแม่มีของราคาย่อมเยาค่ะ พอหยิบพอฝากเป็นของขวัญให้กับญาติพี่น้อง ค่ะ ช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าไหมสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ ลายนี้ค่ะเรียกว่าลายนาคีพื้นผ้าเป็นสีม่วงชมพูค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยค่ะ ค่ะ ช้างฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะค่ะ ค่ะ มันมีเพื่อนมีฝูงค่ะ เขาก็อยากมาอยู่ด้วยกันค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ ลายโฮนค่ะ ท่านจะไปฝากคุณยายคุณย่าของเราก็เหมาะสมนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เต็มสองเมตรนะคะ ค่ะ เขาเรียกว่าลายดอกพิกุลค่ะ โฮนดอกพิกุลค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นผ้า อันนี้ค่ะ เป็นผ้าโฮนนะคะ โฮนดอกพิกุลค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ความยาวสองเมตรนะคะ ค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะ เป็นลายค่ะ ผืนนี้เป็นงานไหมบ้านมุ่งยืนค่ะ เป็นค่ะ ลายเก่าลายโบราณค่ะ เป็นลาย ค่ะ ลายโฮนค่ะ ค่ะ นี่ก็ค่ะ เป็นเครือสมอทอมือนะคะ หมายเลขสิบสามนะคะ เครือสมอจะมีเส้นยืนลายค่ะ อ่า เป็นลายแบบนั้นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าราคาพอหยิบพอจับเอื้อมมือถึงค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะลายบักนัดค่ะค่ะลายสับปะรดค่ะ ค่ะมีหน้านางมีเจยค่ะมีจีจัวด้วยนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดค่ะภาพคุณแม่กลับภาพเร็วก็ ค่ะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ ค่ะช่วงนี้ส่งของค่ะลูกค้าคุณแม่แจ้งให้ทราบอยู่นะคะ ส่งของช่วงปีใหม่ก็จะอยู่ที่บางทีล่าช้าหน่อยก็กราบขออภัยค่ะเพราะว่ารถมัน รถมันหลายเพิ่นวิ่งส่งของรถมันหลายรถมันเยอะค่ะ ค่ะคนกับส่งของทาง ทางอันนี้ค่ะทาง ไอ้ทางวัสดุการขนส่งค่ะคนจะส่งของไปกลับบ้านอย่างนี้ค่ะ ไปกลับบ้านไปให้ญาติพี่น้องค่ะของมันหลายช่วงปีใหม่เด้อค่ะก็ถ้าช้าหน่อยก็ขออภัยค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะลายทางน้ำไหลนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเป็นทางน้ำไหลค่ะ ค่ะราบรื่นไหลรื่นค่ะมีรวมลายนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูนะคะ ค่ะผืนผ้าผืนนี้เป็นสีชมพูค่ะเขาเรียกว่าล็อกก้ามปูค่ะ ค่ะเป็นลายล็อกก้ามปูนะคะหนึ่งพันค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะอันนี้ค่ะ ขอก้ามปูค่ะล้อมดอกชบาค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีชมพูหวานแหววนะคะ ค่ะดูดีโดดเด่นนะคะสนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับเป็นของขวัญของฝากนะคะค่ะให้กับญาติพี่น้องของเราค่ะค่ะช่วงปีใหม่ค่ะมีของขวัญของฝากหรือยังคะค่ะมองหาของสวยๆงามๆค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีม่วงนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นค่ะลายค่ะลายประตูวังค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะประตูวังก็เรียกค่ะไอ้มงกุฎเพชรก็เรียกค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็ เหมาะสมนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากนะคะผ้าราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับลูกค้าทุกท่านค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีอันนี้ค่ะนี่ก็เหมือนดอกชบานะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณแม่กลับภาพเร็วค่ะก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่โดดเด่นภาพไม่ชัดเจนค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งทางไลน์ค่ะ โทรศัพท์ผู้เฒ่าใส่ ไอโฟน บ่เป็นค่ะ สวยไหมคะเป็นทองเคนะคะไม่ใช่ทองคำแท้คุณแม่ขายค่ะ ค่ะระยิบระยับมากค่ะใส่ไม่ลอกไม่คันไม่ดำค่ะ คุณแม่โปรโมทไปในตัวนะคะมีของค่ะ เขาเรียกว่าลายเม็ดแตงคุณแม่ใส่เนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไลฟ์อีกวันนี้ค่ะ ค่ะไลฟ์สร้อยค่ะ ค่ะนี่ก็ทางน้ำไหลนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นค่ะเขาเรียกว่าหมีรวมลายค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะผ้าสามตะกอหมีรวมลายค่ะทางน้ำไหลก็เรียกค่ะ ค่ะตัดชุดเดทชุดแสกก็สวยโอเคนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นทางน้ำไหลค่ะมีรวมลายนะคะ ค่ะภาพไม่คัดชัดเจนภาพไม่โดดเด่นคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะนี่ก็หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะเป็นลายโฮนค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะมองหาของสวยๆงามๆค่ะเป็นผ้าไหมค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะพอหยิบพอจับเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ได้นะคะ ค่ะคุณแม่ก็หาแต่ของราคาย่อมเยาค่ะ ลูกค้าของคุณแม่เป็นลูกค้าพื้นพื้นบ้านค่ะไม่ใช่ลูกไม่มีลูกค้า วี ไอ พี นะคะ ค่ะเป็นพื้นพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะซื้อกันขายกันอยู่นี้ค่ะ ค่ะช่วยแม่รักนะเออช่วยแม่รักค่ะช่วยคนแก่ขายของนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะนี่ก็ลายดอกมะเขือปากกาต๊อกค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะ ค่ะสามตะกอนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ผืนผ้าเป็นสีม่วงนะคะเขาเรียกว่าเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ ค่ะเป็นผ้าครึ่งท่อนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะสีม่วงนะคะม่วงพาณิชย์ค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะค่ะเขาเรียกว่าม่วงพาณิชย์ค่ะสีนี้นะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะพื้นผ้าเป็นสีหน้าไอ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะลายโบราณลายเก่าค่ะเป็นของลายโบราณค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ผืนผ้าเป็นสี เป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะลายก็ค่ะ เขาจะเก็บตกจากพื้นนั้นมาใส่พื้นนี้ค่ะ เขาเรียกว่ารวมลายค่ะ ผ้ารวมลาย ค่ะ มีทั้งหมี่โฮนประยุกต์ค่ะ แล้วก็เป็นลายโซ่ค่ะ ค่ะ โซ่ต่อแก้วค่ะ สวยนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด ภาพไม่ชัดเจน คุณแม่ส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสีค่ะ สีฟ้าค่ะ เป็นค่ะฟ้าค่ะ ค่ะ ขอก้ามปูล้อมดอกชบาค่ะ พื้นผ้าเป็นสีฟ้านะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็โทรทักโทรบอกคุณแม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะค่ะ พวกนี้เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ราคานี้นะคะ ค่ะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำราคานี้จะไม่ได้นะคะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ เป็นของหลุดจำนำค่ะ ค่ะ นี่ก็หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ ขอค่ะ เป็นขอล้อมจี้เพชรค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะค่ะ ลมหนาวเข้ามาแล้ว ลมหนาวค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ลายดอกแก้วค่ะ ลายเก่าลายโบราณเป็นลายดอกแก้วนะคะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีกลมค่ะ กลมน้ำเงินค่ะ ค่ะ เอ้ย อมม่วงค่ะ กลมอมม่วงค่ะ ค่ะ ลายดอกแก้วค่ะ ขอทะเลวนค่ะ ขอทะเลวนล้อมดอกแก้วค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะลูกค้าของคุณแม่เลยค่ะคุณแม่มีหลายราคาเหมือนกันค่ะคุณแม่เคยเอามาขายค่ะพวกราคาแบบผ้าตะกอแบบนี้ค่ะคุณแม่จะไม่โอเคเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าของคุณแม่มีแต่พวกลูกค้าพื้นพื้นบ้านค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะนี่ก็ลายเก่าลายโบราณค่ะลายดอกแก้วค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นของเก่าของโบราณค่ะลายแบบนี้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะนิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะคุณแม่ฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ ค่ะแล้วก็เราส่งภาพให้ดูทางไลน์ว่าท่านทักมาไลน์นี้หมายเลขนี้ค่ะมันตรงปกกันไหมค่ะเราดูทางไลน์ตรวจดูทางไลน์ได้ค่ะ ค่ะตกลงกันโอเคกันเราก็ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านโอนเงินนะคะ ค่ะคุณแม่รับระบบโอนเงินค่ะไม่รับปลายทางค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะลายดอกแก้วค่ะไอ้ดอกมะลิค่ะ ค่ะบรรยายผิดนะคะค่ะเป็นลายดอกมะลิค่ะลายโบราณค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเครือสมอทอมือค่ะเครือสมอทอมือก็ ค่ะเป็นลายค่ะเป็น ร้อยดาวค่ะ ค่ะเครือสมอทอมือนะคะผืนนี้นะคะค่ะทางเส้นยืนมันจะลายทาเครือสมอค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะลายดอกแก้วค่ะไอ้ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะถ้าเครือสมอนี่ค่ะมันจะเป็นออก ขัดพื้นสีกันอยู่นะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะปีใหม่แล้ว สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่เราปรารถนาขอให้สุขสมหวังค่ะ ค่ะปีเก่าก็ขอให้ผ่านไปปีใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ